เลิกไปทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมหลังจริงกันที่คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าลืมสาวชาวนา ซื่อชื่อดวง ได้เจอคนเล็กแดง ปากแดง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 อยู่ในเมืองหลวง ทิ้งให้สาวนานองน้ำตาสวงเฮ้ยคนซื่อชื่อดวงเขาคงไม่ห่วงไม่สน นึกไปแล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองคนแล้วในหรือใจคน พอดังก็ลืมหลัง ควาย
ปรบมือให้น้องข้าวฟ่างด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บอกแล้วอย่าเต้นเยอะเต้นเยอะแล้วคีย์มันหายลูก <laughs> คีย์มันหายไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรอ้าวขอบคุณแล้วกันตอนนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย ดีใจไหมลูกที่มีโอกาสได้มายืนบนเวทีนี้
ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าแม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยก็เป็นราชินีลูกทุ่งนะคะ
ดีใจมาก ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็ชอบเพลงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเพลงที่ทุกเพลงเลยค่ะจะมีความหมายหมดเลยความหมายกินใจตลอดเลยค่ะ
ค่ะ ความหมายกินใจมากอนาคตหนูต้องฝึกไว้เยอะนะคะเพราะว่าคนเรากว่าจะถึงจุดจุดหนึ่งกับบนเวทีนี้ได้หรือ
ใช่
ครับ
ว่าความสำเร็จบนเวทีนี้ได้เราต้องอดทนให้มากๆและเราต้องฝึกในหน้าที่ของเราให้มากที่สุดนะคะอ้าววันนี้ก็ขอกำลังใจให้กับน้องด้วยตบมือด้วยค่ะ
น้องข้าวฟ่างครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่างที่พี่อ่อนพูดเนี่ย ที่ว่านักร้องต้องฝึกความอดทน
ใช่
อย่างพวกเราสามคนนี้ก็อดทนกันมานานนะครับ
ค่ะ
นอนกลางดินกินกลางทรายกันเลยครับ
เป็นเรื่องปกติค่ะ
ปกติ
ตอนนี้ให้พบกับใครต่อ
ขอบคุณนะขอบคุณ
อ่ะ
หนูพักผ่อนได้เลยลูก
ไปเลยลูก
พักผ่อนได้เลย
ให้พบ กับนักร้องท่านต่อไป
หมดแล้วฮะ
ย
ตอนนี้จะเป็นตัวแม่แล้วฮะ
ังเขาอยู่บริษัทเดียวกัน
มีอีกเหรอ
เดี๋ยวจัดให้
อ่ะ ขอรับเชิญสรปท่านต่อเด้
ค่ะ
อ่ะขอรับเชิญสรปท่านต่อไป แซคชุมแพดูโอกุ้งขี้เหล็กส
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ี
มา
โอ้ยเหนื่อยครับ
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออายเจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน ครองหาสองคนเนอตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอา อายบ่ส่งน้องก็คือว่า บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนะ ว่าแค่ลงดังกันที่นั่งไว้บ่ได้ แค่ที่ปานได้แค่ที่ปานได้เจ้ากับบ่หัวซา นั่งห้องน้องให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยิน บ่ เป็นจังใดนอกความหัก ปานคือกับดักหักหัวใจ ติดกับดักหากคนเดียวออกบ่ ได้ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะครับFC แฟนเพลงทุกท่านด้วยกันแล้วกันครับผม ขอเสียงกันเอาเวทีดังๆหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผม ใครที่ร้องได้ก็ร้องช่วยกันนะครับ อันนี้รอบหลายๆเดือนของแซคชุมแพในการร้องเพลง อายคงทำได้แค่รอ ถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจ พังสั่งได้สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองไว้ยามเหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่างนั่งเจ้าคออยู่เทียงนา เบิ่งเขาย่างผ่านไป ร้องได้ไหมครับช่วยกันครับ บอกกัน สุดยอดมาก โอ้ดังมาก แฮดดี้ปานได้แฮดดี้ปานใดเจ้ากะบ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากลา หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่มา คนเป็นพันคนเขาบ่มีคนลองได้น้อนี่เนาะ ไม่บ่ได้เอ้า แค่ที่ไปได้ ไม่มีเนื้อเพลงกันเหรอฮะ โธ่ ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบอกเคยมองอย่างสางตาบ่อยากลายหักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง จำแต่มือนะจำแต่มือนะครับไม่มีติ๊บเลยนะฮะ โธ่ กำลังใจเนาะ ไม่ต้องพูดผมขอบคุณครับ ตอนแรกก็ว่าจะถอดแว่นนะฮะ พอดีมาตั้งแต่5 โมงฮะหลับไปหลายตื่นแล้วตาแดงพี่น้องเอ้ย นะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพลงนะครับแล้วก็พี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะครับผมทุกๆท่านด้วยกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่แว่นนะไม่ต้องใส่
ไม่ใส่กับผมขายได้นะฮะมีใครรับซื้อไหมฮะ
อ๋อเหรอ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยนะ
สำเนียงเนี้ยเขาบอกไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ ค่ะ
ตาแดงแม่โทร
ตาแดงเหรอ
ครับตาแดงฮะ
อ๋อเขาบอกว่าตาเอารับรางวัลก่อนแล้วกันนะคะ โอ้ตาสว่างขึ้นมาทันทีนะคะพอรับรางวัลปุ๊บ ค่ะ
มีแว้งเทาไหมถ้ามีแว้งเทาผมถอดเลยนะฮะ
แหม
ฮะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ
ครับผม สำหรับใครที่ยกกล้องโทรศัพท์มือถือนะฮะ
น้องแซคนะคะ
ทำไมฮะ
อย่าใช้กล้องสดนะฮะ
ทำไมครับ
ต้องใช้คาเมล่าครับเพราะว่าถ่ายผมไม่ติดฮะกล้องสดนะฮะ
เพราะอะไรฮะ
เห็นแต่ฟันฮะไม่เห็นหน้าผม
แสดงว่าดำ
เดี๋ยวถามน้องแซคก่อนว่าเคยมาไหม
สุพรรณบุรีนะครับ
ที่เนี่ยเวทีนี้
สุพรรณบุรี
วัดเท่ากระดานแห่งนี้
ช่วงดังแรกๆเปรี้ยงๆเลยมาบ่อยครับ
ค่ะ มาบ่อยนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาเลยฮะเพราะว่าส่วนมากจะทัวร์ทางอีสานมากกว่า
ฮะ อ๋อค่ะแต่ก็เคยขึ้นเวทีนี้ไหมเวทีของลำลึกของพี่พึ่ง
ใช่ครับ
ของแม่พึ่ง
อันนี้ปีนี้เป็นปีแรกครับ
โอ้
แล้วก็
หลายท่านเลยนะคะที่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีครั้งแรกนะคะ
ดีใจครับผมที่ได้มีโอกาสได้มาขึ้นเวทีแห่งนี้เวทีทรงเกียรตินี้นะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับมามอบความสุขให้กับพี่น้องชาว
ค่ะ ค่ะ
สุพรรณบุรี
ค่ะ
ครับผมรวมไปถึงแฟนเพลงแฟนคลับของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ด้วย
แล้ว ค่ะจริงๆแล้วน้องแซคร้องเพลงของพี่พึ่งได้ไหม
โอ้โหถ้าฟังนะถ้า
อ่ะ
ฟังทุกเพลง
ค่ะ
จำได้เกือบทุกเพลงถ้าร้องให้จบ โอ้โห ยาก
<laughs> โอ้โหนี่แปลว่าไม่แปลว่าเอา
ครับผม
ยากครับ
ท่อนนี้มาผสมท่อนโน้น
คือโดยส่วนตัวของผมแล้วผมเป็นคนที่ชอบร้องลูกทุ่งฮะ
ค่ะ
แต่ มันเอื้อนไม่ได้ก็เลย ไม่ร้องดีกว่า
ครับ
ครับผมก็เลยมาร้องในแนวอินดี้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่จริงๆแล้วเคยร้องเพลงของพี่พึ่งแบบที่ชอบจริงๆมีบ้างไหม อย่าบอกว่านักร้องบ้านนอกนะ
ฮะ
<laughs> ไม่ต้องเอาบอกเพลงอื่นก่อน
อย่าบอกว่าแม่ขันหมาก
ถ้าชอบจริงๆก็เป็นผลงานเพลง
อ่ะ
โลกของพึ่งครับ
อ๋อโลกของพึ่ง
ใช่ครับ
อยากจะร้องบ้างไหม
เอาสักท่อนได้ไหม
ร้องได้
เอาสักนิดเอาสักนิดเอาสักนิด
สักท่อน
ถ้าร้องได้
เอาหน่อยนะ
ขอสักหน่อยขอสักหน่อย
เออ
โลกของพึ่งค่ะ
เอามันขึ้นว่าไง โอเค
ในต้องบอกว่าฟังโลกของพึ่ง
เอาคีย์ต่ำๆเลยนะฮะอาจารย์นะ
ในเวอร์ชันของน้องแซกนะคะแซกชุมแพในแบบเวอร์ชันสายอินดี้นะคะอาจจะ
โลโอ้สูงมากเลยมาแค่เทียบคีย์เมื่อกี้นะฮะบ้าบอยิงเชียว
โอ้ย
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ทุกนาที ยังต้องมีดิ้นรน
โอ้โหลูกคอ
ครับพอแล้ว ยิ่งน้อยยิ่งอายแล้ว
พี่โอ่ง
เชื่อ
ผมว่าแซกนะร้องดีเอาไปคอปไอ้คอป cover เลย
cover
จะมีลิขสิทธิ์ไหมฮะ
ลิขสิทธิ์ตอนนี้ลิขสิทธิ์น่ากลัวที่สุดเลยกันคืออย่างสมมติงานธรรมดาเนี่ยทุกคนมาร่วมรำลึกกับพี่พึ่งได้แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไปลงใน
ครับ พวกนี้
TikTok หรืออะไรหรือในระบบที่เป็นธุรกิจไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์มาแรงนะคะต้องขอบคุณน้องแซคมากๆมีเพลงอะไรอีกที่จะโชว์
ใช่ ครับ
ก็สำหรับผลงานเพลงต่อไปนะครับก็เป็นผลงานเพลงที่ผมได้มีโอกาสได้เขียนเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้
เขียนเองด้วย
ครับผมเขียนเองฮะ
ว่างมากว่างมาก
ครับ <laughs> อยากลองฝีมือตัวเอง
อ๋อเหรอเหรอ
ครับผมแต่ยังไม่ได้ปล่อยนะฮะ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สอง
เอาลงสิเอาลง ไม่ต้องมันยังไม่ตายอย่าเพิ่งไปไหว้มัน
ครับผม
ไม่
อ๋อเหรออ๋อเหรอเหรอ
ติดฮะอยู่หน้าเวทีลูกทุ่งก็ต้องไป
ได้ข่าวว่ามีคู่หูมาด้วยนี่
มีข้อหูครับเพราะว่าเพลงนี้ได้มีโอกาสได้ featuring กับพี่กุ้งพรชัยเข่งเหล็กศรี
นี่ถูกต้อง
ค่ะ
ศิลปินในค่ายก่อนอื่นที่จะก่อนที่ผมจะร้องเพลงต่อไป
น้องชาย
ค่ะ
ผมขออนุญาตถอดเสื้อก่อนได้ไหม
และร้อน
ได้ครับ
ครับผม
ใช่ไหม
มันร้อนไหม
ผ่านเลยครับผ่านเลยครับผ่านเลยครับ นะครับน้องแซคบักรอด
เป็น คือน้องแซคเนี่ยเราเจอกันหลายงานมากนะคะแล้วเป็นเด็กที่แบบนิสัยแบบพื้นบ้านจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ติดดินพอสมควรถึงได้บอกว่าใครก็ตามที่ใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ยเชื่อได้เลยว่าแฟนเพลงรักนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็อยากให้ศิลปินแบบอย่างนี้นะดัน ยาวๆ
ก็อยากจะให้อยู่แบบนี้ตลอดไปโอ้โหลิเกมาเสียง
นี่โอ้ยไม่เกี่ยวกันตรงนี้
ปกเอาเหรอปกติแล้วไม่เคยได้ยินลิเกดัง
ครับผมพร้อมแล้วครับตอนนี้ฮะ
ค่ะ พอมาละ
และสำหรับผลงานเพลงต่อไปนะครับเป็นผลงานเพลงที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
เพื่อนเตือนเพื่อน
ค่ะ
นะครับผมเคยบอกมึงแล้วกูเตือนมึงแล้วทำไมมึงไม่ฟังมึงยัง
มันเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เรื่องของรักนี่แหละครับผมเป็นความรักที่ตันทุรังนะครับผม
อ๋อเรื่องความรัก อ๋อ
แล้วก็มีเพื่อนมาคอยเตือนคอยบอกแต่เราก็ไม่ฟังแต่เราก็ยังรักเขา
อันนี้ แต่งจากความแต่งจากเรื่องของเราเองหรือเปล่า
แต่งจากชีวิตตัวเอง
ครับคิดได้ก็แต่งเลยฮะ
โอเคดีมาก
ครับผมเดี๋ยวลองไปฟังดูครับกับผลงานเพลง กูบอกมึงแล้วครับ
โอเคค่ะ
แต่กูไม่ฟัง
พบกับน้องกุ้งที่เด็กสิงห์ค่ะ
มาฟังเถอะสักนิดนะฮะ
นะ
สักนิดนึงฮะ
ไม่ชื่อเพลงอะไรนะ
สวัสดีคร
กูบอกมึงัแล้วครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณแซคชุมแพครับผม
เจริญพรลูก
เฮ้ยไม่ใช่พระ
กูเคยบอกมึงแล้วกูเคยเตือนมึงแล้วว่าอย่ายุ่งกับผู้หญิงรอติดตามรับชมในช่อง YouTube ก็แล้วกันนะฮะ
กูบอกมึงจะเถื่อ ว่ามันคนบ่ดีว่าผู้หญิงคนนี้ มันหลายใจ
ก็กูหักเขาแม่หมอ ก็กู